สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำวุ้นกะทิสาคูอัญชัน รสชาติหวานมันกำลังดีเลยนะคะ วุ้นนุ่มๆ สาคูหนึบๆค่ะ ทำไม่ยาก เริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย เริ่มจากการแช่ผงวุ้นนะคะ ใช้น้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้ สิบ นาทีขึ้นไป ให้ผงวุ้นอ่อนตัวลงทีนี้มาเตรียมในส่วนของสาคูนะคะ ใช้เป็นสาคูเม็ดเล็กสีขาวตาปลาไทยห้าดาว เป็นสาคูคุณภาพดีหาซื้อได้ง่ายค่ะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเซเว่นแล้วก็ร้านโชห่วยใกล้บ้านนะคะ ช่วงนี้ที่ห้างแมคโครมีลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแบรนด์ปลาไทยห้าดาวเลยค่ะ ไปหาซื้อกันได้ ชั่งมาใช้นะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะวันนี้ พอได้เม็ดสาคูแล้วเราก็มาต้มน้ำดอกอัญชัน ใช้น้ำเปล่า หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ต้มในไฟกลางให้เดือด แล้วก็ใส่ดอกอัญชันอบแห้งลงไปครึ่งถ้วยตวง ต้มไว้อย่างนี้นะคะ จนกว่าดอกอัญชันเนี่ยจะสีออกมาเต็มที่ค่ะ เนี่ยค่ะ พอสีของเขาออกมาเต็มที่แล้ว เราก็ตักดอกอัญชันไปทิ้งได้เลย ช้อนออกไปให้หมดนะคะ อย่าให้เหลือเศษของดอกอัญชันนะคะ อ่า พอตักออกไปหมดแล้ว สาคูมาเลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ช่วงแรกเนี่ยคน คนแป๊บเดียวแค่ที่ไม่ให้เม็ดสาคูเขาติดกันนะคะ แล้วก็พอได้ต้มทิ้งไว้แบบนี้ในไฟกลางเป็นเวลา สิบ นาที ครบเวลาแล้วปิดแก๊สนะคะอ่าจะเห็นว่าเม็ดสาคูของเราเนี่ยก็ยังเป็นสีขาวขุ่นอยู่ด้านในนะคะ ก็คือว่าเขายังไม่ใสอะค่ะ ให้เราปิดฝาอบทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สิบห้า นาที เดี๋ยวเขาจะใสขึ้นมาเองค่ะ ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วเอามาล้างเมือกออกนะคะ นี่ค่ะ ล้างผ่านกระชอน เปิดน้ำค่ะ เปิดน้ำล้างผ่านกระชอนลงไปเลย เห็นไหมคะ สาคูของเราใสแล้วนะคะ ไม่เหลือเป็นสีขาวขุ่นด้านในแล้วอ่าล้างไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้เมือกออกให้หมด แล้วก็ล้างจนไม่เหลือความร้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ จับดูพอเมือกออกหมดแล้วก็พอได้ค่ะ เอาสะเด็ดน้ำแล้วก็พักไว้ได้เลย ขั้นตอนต่อไปก็มาต้มวุ้นค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่วุ้นที่เราแช่น้ำไว้ลงไปค่ะ แล้วก็จุดไฟขึ้นมา ใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆนะคะ จนผงวุ้นเนี่ยจะละลายหมดไม่เหลือเป็นเม็ดทรายระหว่างที่เราคนก็ให้ลงน้ำหนักที่ปลายทัพพีด้วย วุ้นจะได้ไม่เป็นเคลือบติดก้นกระทะนะคะอ่าพอเราคนไปจนเขาเดือดพล่านแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ให้คอยเช็คนะคะ ว่าผงวุ้นเนี่ยละลายดีหมดแล้วหรือยัง วิธีการก็ยกทัพพีขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อไม่เห็นเป็นเม็ดทรายของผงวุ้นติดทัพพีก็คือว่าละลายหมดแล้ว ให้เราใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา หัวกะทิกล่อง ห้าร้อย มิลลิลิตรคนนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็รอให้กะทิเดือด อ่า พอเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย ใส่สาคูเลยค่ะ นี่นะคะ สาคูที่เราสะเด็ดน้ำไว้ เม็ดใสแล้วนะคะ เม็ดใสเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วเราก็คนนะคะให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ เข้ากันแล้ว ปิดแก๊สได้เลยค่ะ มาเตรียมในส่วนของพิมพ์นะคะ ใช้เป็นพิมพ์ยางซิลิโคน ความกว้าง ห้า เซนติเมตรค่ะ ลายดอกกุหลาบ แล้วเราก็มาตักวุ้นได้เลยค่ะ ตักลงไปทั้งๆที่ยังร้อนๆได้เลยนะคะ คนทุกครั้งค่ะ ก่อนที่จะตัก ตักลงไปให้เต็มพิมพ์ค่ะ จะเห็นว่าสาคูเนี่ยเขาจะจมนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสวยอีกทีนึง ตอนที่เราคว่ำพิมพ์นะคะ ตอนที่เราเอาออกจากพิมพ์นะคะ จะเห็นสาคูอยู่ด้านบนเลยค่ะ อ่า ตักเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาส้อมจิ้มฟองออก หรือไม่ก็เอาช้อนช้อนฟองทิ้งไปได้เลยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้จนกว่าวุ้นจะเซ็ตตัว หรือใครจะเอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ จะได้เซ็ตตัวไวๆค่ะ นี่พอเขาเซ็ตตัวดีแล้วเราก็นำมาแกะออกจากพิมพ์นะคะแกะออกง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็คว่ำลงมาอย่างนี้ เป็นไงคะ สวยงามมากเลย เห็นสาคูแล้วนะคะ อ่า ลองใช้ส้อมตัดดูค่ะ เห็นความนุ่มเลยนะคะ ตัววุ้นจะนุ่มค่ะ แล้วก็สาคูเนี่ยหนึบๆนะคะ ไม่แข็งค่ะ ถึงแม้ว่าวิเอาไปแช่ตู้เย็นมานะคะ เนี่ยก็ไม่แข็งค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ หวานกำลังดีนะคะ ไม่หวานมาก มีความมันเค็มนิดๆค่ะ กลมกล่อม อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะ ทำกินได้ทำขายดี วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ